ช็อกวงการ พระเอกซุปตาร์ดังถูกแฉใช้ความรุนแรงในโรงเรียน เรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆ สำหรับพระเอกซุปตาร์แดนกิมจิ นัมจูฮยอก ที่ล่าสุดตกเป็นประเด็นข่าวพัวพันเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งในโรงเรียนเมื่อสมัยมัธยม ตามรายงานข่าวสื่อระบุว่าบุคคลนิรนามกล่าวหาว่าถูกรังแกในโรงเรียนเป็นเวลา หก ปี ทั้งในระดับมัธยมต้นและมัธยมปลาย และยังแสดงภาพหนังสือรุ่นเป็นหลักฐานและอ้างว่านักแสดงเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่รังแกเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆ ที่ทุบตี ด่าว่าเอาเงินไปและอื่นๆ คืบหน้าล่าสุด ManagementSOOP ต้นสังกัดของนัมจูฮยอกได้ออกแถลงว่าเราได้เห็นบทความนี้แล้วและกำลังตรวจสอบอยู่ ทั้งนี้เนื้อหาของบทความเป็นการอ้างสิทธิ์เพียงฝ่ายเดียวและไม่ได้รับการยืนยันความถูกต้อง